สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ เข้าเฝ้ารับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจประสิทธิภาพสูงจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้กำลังใจ หมอพยาบาล อาสาสมัครต่างๆที่ช่วยในเรื่องโควิดนี้ ขอให้มีกำลังใจ พวกเราจะไม่ทิ้งประชาชน พวกเราจะไม่ทิ้งประชาชน พวกเราจะไม่ทิ้งประชาชน